ห้ามเด็ดขาด อย่าอาบน้ำในเวลานี้ ถ้าคุณไม่อยากดึงดูดความจน และความโชคร้ายเข้ามาสู่ตัวคุณ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังทุกท่านคะ คุณเคยหยุดคิดบ้างไหมว่าการอาบน้ำในบางช่วงเวลาอาจทำให้คุณเชื่อมต่อกับพลังงานของความขาดแคลน ความเศร้า หรือแม้กระทั่งทำให้ชีวิตทางการเงินของคุณติดขัดโดยไม่รู้ตัว หลายคนเชื่อว่าน้ำมีไว้แค่ทำความสะอาดร่างกายเท่านั้น แต่ในพุทธศาสนาโดยเฉพาะในแนวทางที่ปฏิบัติอยู่ในประเทศไทย มีคำสอนลึกซึ้งว่าน้ำยังทำงานในระดับพลังงานอีกด้วย มันสามารถเปิดหรือปิดประตูที่มองไม่เห็น ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อความเป็นอยู่ของคุณ โชคลาภของคุณ และแม้แต่โชคชะตาของคุณ แต่ละช่วงเวลาของวัน มีแรงสั่นสะเทือนเฉพาะของตัวเอง และใช่แม้แต่เวลาที่คุณอาบน้ำก็มีความสำคัญ หากคุณอาบน้ำในเวลาที่ไม่เหมาะสม คุณอาจกำลังทำให้สนามพลังงานของตัวเองเสียสมดุล ทำให้ออร่าของคุณอ่อนแอลง และเปิดช่องให้พลังงานลบเข้ามาได้ พลังงานอย่างความสับสน ความเหนื่อยล้า ความหมดกำลังใจ หรือแม้แต่โชคร้ายทางธุรกิจ แต่อย่าเพิ่งกังวลเพราะวันนี้คุณจะได้ค้นพบสิ่งที่คนไม่กี่คนรู้ เวลาที่แย่ที่สุดในการอาบน้ำ เวลาที่คุณควรหลีกเลี่ยงอย่างเด็ดขาด หากต้องการปกป้องพลังงานของคุณ และดึงดูดความมั่งคั่งอย่างแท้จริง และไม่ใช่แค่นั้น เรายังจะแสดงให้คุณเห็นว่าเวลาใดที่ดีที่สุดในการอาบน้ำ วิธีเปลี่ยนอาบน้ำให้กลายเป็นพิธีกรรมที่ทรงพลัง ตามหลักพุทธศาสนาและเคล็ดลับสำคัญในการชำระล้างนี้ และเปลี่ยนร่างกายของคุณให้กลายเป็นแม่เหล็กแห่งความเป็นอยู่ที่ดีและความอุดมสมบูรณ์ อยู่ฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะสิ่งที่คุณจะได้รับได้เรียนรู้ในวันนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนของพลังงานอารมณ์ และเส้นทางชีวิตของคุณ สู่ชีวิตที่มั่งคั่งมากขึ้น ก่อนจะไปต่อ ถ้าคุณรู้สึกว่าหัวข้อนี้มีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ลองแสดงความคิดเห็นไว้ว่าฉันปกป้องพลังงานของฉัน และต้อนรับความอุดมสมบูรณ์ นี่ไม่ใช่แค่ความคิดเห็นธรรมดา แต่มันคือคำประกาศทางพลังงาน เหมือนเป็นคำพูดกับจักรวาลว่าฉันพร้อมแล้ว ที่จะปิดประตูแห่งพลังงานลบ และเปิดเส้นทางแห่งแสงสว่าง และความกลมกลืน และแน่นอนถ้าคุณชอบคำสอนเหล่านี้ อย่าลืมกดไลค์ เราจะมีเนื้อหาใหม่ๆเกี่ยวกับภูมิปัญญาพุทธกาล ปฏิบัติทางจิตวิญญาณ และพิธีกรรมที่ช่วยเปลี่ยนชีวิตคุณจากภายใน และอย่าลืมแบ่งปันกับคนที่คุณรัก คนที่อาจต้องการปกป้องพลังงานของตนเอง บางครั้งแค่การกระทำเล็กๆก็เปลี่ยนแปลงอะไรได้มากมาย ตอนนี้ที่คุณได้ตั้งเจตนาและประกาศกับจักรวาลว่าคุณพร้อมแล้วที่จะต้อนรับความมั่งคั่ง ถึงเวลาแล้วที่จะเข้าใจว่าทำไมเวลาอาบน้ำถึงมีผลลึกซึ้งต่อพลังงานและความมั่งคั่งของคุณ ตามคำสอนในพุทธศาสนาโดยเฉพาะตามแนวทางของเถรวาท ซึ่งเป็นที่ปฏิบัติอย่างแพร่หลายในประเทศไทย ร่างกายไม่ใช่แค่กายภาพแต่คือพลังงานที่แลกเปลี่ยนกับสิ่งรอบตัวอย่างต่อเนื่อง และทุกการกระทำในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะเป็นการกิน นอนหรืออาบน้ำ ล้วนส่งผลต่อสนามแรงสั่นสะเทือนของเรา และมากไปกว่านั้นขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่เราทำสิ่งเหล่านั้น ผลลัพธ์ก็อาจแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ในแนวทางเหล่านี้วันหนึ่งวันถูกแบ่งออกเป็นวัฏจักร พลังงานวัฏจักรเหล่านี้ควบคุมโดยชี่หรือปราณ ซึ่งเป็นพลังชีวิตที่ไหลเวียนในสิ่งมีชีวิตทั้งหมด แต่ชี่นี้ไม่คงที่ในบางช่วงเวลา มันขยายตัวสูงขึ้นแต่ในบางช่วงเวลา มันลดลงอ่อนแอลง และไม่มั่นคง และนี่แหละคือจุดสำคัญ มีช่วงเวลาที่สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรามีแนวโน้มที่จะเต็มไปด้วยอิทธิพล ที่หนักหน่วงหนาแน่นและสับสน และถ้าเราสัมผัสกับน้ำในช่วงเวลานั้น ซึ่งไม่ใช่แค่ธาตุทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังเป็นช่องทางของพลังงาน เราอาจดูดซับอิทธิพลเหล่านั้นเข้าไปโดยไม่รู้ตัว ที่ประเทศไทย พระสงฆ์มักแนะนำฆราวาสให้ใส่ใจ แม้กระทั่งในเวลาในการล้างหน้าในตอนเช้า เพราะน้ำสำหรับเราชาวพุทธ คือตัวแทนของการชำระล้างการเปลี่ยนแปลง แต่ในขณะเดียวกัน น้ำก็สามารถขยายพลังงานทุกอย่างที่มันสัมผัสได้ ถ้าพลังงานของสิ่งแวดล้อมตกต่ำ น้ำก็อาจนำพาความหนักหน่วงนั้น เข้าสู่สนามพลังงานของคุณ นั่นหมายความว่าเมื่อคุณอาบน้ำ คุณไม่ได้แค่ทำความสะอาดร่างกาย แต่คุณกำลังเคลื่อนไหวออร่าสนามพลังงานจิตวิญญาณของคุณ และถ้าช่วงเวลานั้นเลือกไม่ดี ก็อาจเหมือนกับการเปิดประตูให้กับความทุกข์ ความขาดแคลน ความสับสนทางอารมณ์ สิ่งที่เราพูดอยู่นี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎีมีคนมากมาย ที่กำลังเผชิญกับความยากลำบาก ความติดขัด ความเหนื่อยล้า ที่ไม่มีคำอธิบายได้ ซึ่งความจริงแล้วทุกอย่างเชื่อมโยงกับพฤติกรรมที่ดูเหมือนไม่มีพิษภัย และนั่นแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับหญิงคนหนึ่ง เป็นหญิงชาวไทยที่มีนิสัยเสงี่ยมเตียมตัวและเคยมีชีวิตที่เงียบสงบ เธออาศัยอยู่คนเดียวมาหลายปี มีนิสัยเรียบง่าย ชอบดูแลต้นไม้อ่านหนังสือ และไปวัดใกล้บ้านในวันพระ แต่ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา เธอเริ่มรู้สึกแปลกๆ ตื่นนอนทุกเช้าด้วยความเหนื่อยล้า รู้สึกว่าร่างกายหนักมาก ตอนกลางคืน เธอนอนหลับไม่สนิท และแม้จะได้นอน เธอก็รู้สึกเหมือนฝันว่าแบกของหนักตลอดคืน นอกจากนี้ชีวิตทางการเงินของเธอก็เริ่มมีปัญหา หนี้เล็กๆที่ไม่เคยมี เรื่องปรากฏขึ้นเงินบำนาญล่าช้า ค่าบริการแปลกๆก็เกิดขึ้น ไม่หยุดทุกอย่าง ดูเหมือนจะหยุดชะงัก เธอคิดว่าอาจเป็นความเครียดหรืออายุที่มากขึ้น แต่มีบางอย่างลึกซึ้งกว่านั้น สิ่งที่มองไม่เห็น แล้วโดยไม่รู้ตัวเธอก็สร้างกิจวัตรที่คิดว่าจะช่วยเธอได้ทุกคืน หลังจากตื่นกลางดึกด้วยความตกใจ หรือความวิตกเธอจะไปห้องน้ำ เปิดฝักบัวแล้วอาบน้ำสั้นๆ หวังว่าจะผ่อนคลายและสงบใจ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ยิ่งเธอทำแบบนี้ เธอก็ยิ่งรู้สึกเหนื่อยล้าไร้ทิศทาง และเศร้ามากขึ้น จนกระทั่งคืนหนึ่งที่ยากลำบากเป็นพิเศษ ที่เธอร้องไห้โดยไม่มีเหตุผล รู้สึกโดดเดี่ยวและหลงทาง เธอตัดสินใจกลับไปที่วัดเล็กๆที่เธอเคยไปที่นั่น เธอได้รับการต้อนรับจากพระอาจารย์ชาธิเบศรที่เมื่อได้ฟังเธออย่างเงียบสงบ และตั้งใจก็ถามคำถามเดียวว่าช่วงนี้โยมอาบน้ำตอนกี่โมง เธอนิ่งเงียบไป เธอไม่คาดคิดว่าจะได้ยินคำถามนั้น เธอตอบด้วยความจริงใจว่าตอนกลางดึก ทุกครั้งที่ตื่นมาแล้วนอนไม่หลับ พระอาจารย์หลับตาลงพยักหน้าอย่างช้าๆ แล้วอธิบายอย่างใจเย็น ในสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล ไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณทำ แต่คือเวลาที่คุณทำ ถ้าทำในเวลาที่ไม่เหมาะสม ตอนนี้ที่คุณเข้าใจแล้วว่าทำไมบางช่วงเวลาโดยเฉพาะช่วงกลางดึกใจอ่อนไหวต่อสนามพลังงานของคุณมาก ถึงเวลาที่คุณจะได้เรียนรู้วิธีป้องกันตัวเองอย่างมีสติ และมากไปกว่านั้นคือการชำระล้างตัวเอง ฟื้นฟูและปรับพลังของคุณ ให้สอดคล้องกับความมั่งคั่ง พิธีกรรมนี้ที่เราจะนำเสนอให้คุณรู้จัก มีชื่อว่าพิธีน้ำแห่งสติ เป็นพิธีกรรมที่รู้จักกันในหมู่ครูอาจารย์ ทางพุทธศาสนาไม่ใช่แค่การอาบน้ำธรรมดา แต่เป็นการปฏิบัติทางจิตวิญญาณอย่างสมบูรณ์ เป็นการกระทำที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เปลี่ยนจากการล้างร่างกายทั่วไป ให้กลายเป็นช่วงเวลาแห่งการเชื่อมต่อตนเอง ส่วนลึกกับพลังธรรมชาติ และกับปัญญาสากล และสิ่งที่สวยงามที่สุดก็คือ คุณสามารถทำพิธีกรรมนี้ได้ที่บ้านของคุณเอง ในห้องน้ำของคุณเอง แปลงมันให้เป็นเหมือนวิหารพลังงาน และแสงสว่าง ขั้นตอนที่หนึ่งเลือกเวลาที่เหมาะสม ขั้นตอนแรกคือการเลือกเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการประกอบพิธีกรรม และในจุดนี้ครูอาจารย์ทางจิตวิญญาณ มีความชัดเจนมาก เวลาที่ดีที่สุดคือตอนเช้า เมื่อคุณตื่นขณะที่พระอาทิตย์เริ่มขึ้น และพลังงานของวันยังคงบริสุทธิ์สดใหม่ พร้อมจะเชื่อมต่อกับคุณอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีคือ ช่วงบ่ายปลายๆก่อนพระอาทิตย์ตก ซึ่งเป็นเวลาที่พลังงานเริ่มเข้าสู่ช่วงปิดตัว และเริ่มพักหลีกเลี่ยงช่วงกลางดึกหรือตอนดึกมาก อย่างที่เราได้พูดถึงไปแล้ว ช่วงเวลาเหล่านี้เป็นช่วงที่อ่อนไหว ไม่เสถียร ขั้นตอนที่สอง เตรียมองค์ประกอบศักดิ์สิทธิ์ คุณจะต้องใช้วัตถุดิบธรรมชาติบางอย่าง ซึ่งมีผลทั้งในระดับกายภาพและระดับจิตวิญญาณ โปรดสังเกตให้ดี เกลือมาลายันหรือเกลือทะเลไม่ขัดสี เกลือเป็นสารชำระล้างพลังงานมาตั้งแต่โบราณ มันทำลายพลังงานหนัก สลายแรงสั่นสะเทือนด้านลบ และผนึกสนามออร่า ก้านหรือใบแห้งของโรสแมรี่ โรสแมรี่ช่วยยกระดับความถี่ของแรงสั่นสะเทือน เชื่อมโยงกับพลังของแสงอาทิตย์ สมาธิและความมั่งคั่ง น้ำอุ่นหนึ่งแก้ว ผสมกับน้ำมะนาว สดเล็กน้อย น้ำผสมนี้จะช่วยชำระล้างปรับสมดุล และกระตุ้นพลังงานบริเวณจากกระเพาะอาหาร ซึ่งเป็นศูนย์กลางของพลังส่วนตัว ธูปไม้จันทร์หรือดอกลาเวนเดอร์ไม่บังคับ เศร้ากลิ่นหอมเหล่านี้ช่วยให้จิตใจเข้าสู่ภาวะสมาธิ เทียนสีขาวจุดไว้ไม่บังคับ สร้างสัญลักษณ์ของแสงภายใน และการเชื่อมต่อกับระดับจิตวิญญาณที่สูงกว่า เตรียมทุกอย่างให้พร้อมก่อนเริ่มพิธี ขั้นตอนที่สาม ตั้งเจตนาและเชื่อมต่อ ก่อนจะลงไปในน้ำหยุดสักครู่ หลับตาหายใจลึกๆสามครั้ง รู้สึกถึงลมหายใจเข้าและออก ดึงจิตใจของคุณกลับมาอยู่ในปัจจุบัน จากนั้นในขณะที่ยังหลับตาอยู่ ให้กล่าวเบาๆหรือในใจตามคำกล่าวนี้ โดยสายน้ำนี้ข้าชำระร่างกายจิตใจ และเส้นทางของข้า ข้าเปิดรับแสงสว่าง ข้าปิดช่องทางแห่งความมืด ข้าปรับพลังของข้าให้สอดคล้องกับความมั่งคั่ง คำพูดเหล่านี้ไม่ใช่แค่บทสวดธรรมดา แต่มันคือการตั้งโปรแกรมพลังงานที่สื่อสารกับสนามแบรนด์สั่นสะเทือนของคุณว่าคุณต้องเจตนาอะไรในการอาบน้ำครั้งนี้ ขั้นตอนที่สี่อาบน้ำแห่งแสง ตอนนี้เริ่มอาบน้ำได้เลย แต่ให้ทำอย่างแตกต่าง ปล่อยให้น้ำไหลผ่านร่างกายของคุณช้าๆ ราวกับว่าทุกหยดคือน้ำแห่งแสง จ้า จินตนาการว่าน้ำกำลังละลายทุกอย่างที่คุณไม่ต้องการอีกต่อไป ความคิดหนักหน่วง ความขุ่นเคือง ความกังวล ความกลัว สัมผัสน้ำให้เหมือนกับว่ามันคือแม่น้ำแห่งการเยียวยาจากภูเขาสัก ขั้นตอนที่ห้า การขัดพลังงานผสมเกลือรสแมรี่ ใส่ในถ้วยเล็กๆก็ได้ แล้วใช้ส่วนผสมนี้ขัดผิวเบาๆ ด้วยการนวดเป็นวงกลมพร้อมจิตที่จดจ่อ ให้ความสนใจเป็นพิเศษกับบริเวณต่อไปนี้ แขนเพื่อกระตุ้นการลงมือ ทำการแสดงออกในโลก หน้าอกเพื่อปลดปล่อยอารมณ์ที่ติดค้าง ต้นคอเพื่อตัดพลังงานจากผู้อื่น และความคิดซ้ำซาก ฝ่าเท้าเพื่อปลดล็อกเส้นทางชีวิต และเชื่อมต่อกับพื้นโลก ในขณะที่คุณทำขั้นตอนนี้ จงจินตนาการว่าพลังงานหนักแน่นกำลังหลุดออกจากร่างกายของคุณ เหมือนควันสีเทาที่ไหลออกไปในทางท่อระบายน้ำ จินตนาการว่าร่างกายของคุณค่อยๆเบาขึ้น สะอาดขึ้น สว่างขึ้น ขั้นตอนที่หก การชำระขั้นสุดท้าย ตอนนี้ให้คุณหยิบแก้วน้ำอุ่นที่ผสมน้ำมะนาวไว้เทลงบนต้นคอของคุณอย่างช้าๆ ปล่อยให้น้ำไหลลงมาตามแนวกระดูกสันหลังจนสุด ขั้นตอนน้ำมะนาว ในขั้นตอนนี้เป็นสัญลักษณ์ของแสงสว่างที่กำจัดเงามืด กระดูกสันหลังคือแก่นกลางของตัวตนคน เมื่อทำขั้นตอนนี้คุณกำลังปิดผนึกทางพลังงานทุกอย่างที่ได้ถูกปลดปล่อยออกไปก่อนหน้านี้ ขั้นตอนที่เจ็ด ความเงียบและความกตัญญู ปิดน้ำพักอยู่ในความเงียบอย่างสมบูรณ์ สักครู่รู้สึกร่างกายของคุณ ผิวของคุณ ลมหายใจของคุณรู้สึกถึงความสงบ หลังจากนั้นเมื่อคุณออกจากห้องน้ำ ให้เช็ดตัวด้วยผ้าขนหนูสีขาว หากเป็นไปได้ เพราะสีขาวคือสัญลักษณ์ของการชำระล้าง และความเป็นกลางก่อนจะสวมเสื้อผ้า จงกล่าวประโยคปิด พิธีนี้ข้าพเจ้ามีความสงบ ข้าพเจ้าได้รับการปกป้อง ข้าพเจ้าอยู่ในความกลมกลืน กับความมั่งคั่ง คำประกาศนี้จะเป็นการผนึกสนามพลังงานของคุณใหม่ ปรับแรงสั่นสะเทือนของคุณ และเป็นการสื่อสารกับจักรวาลว่าคุณพร้อมแล้วที่จะรับสิ่งดีงามเข้ามา พิธีกรรมนี้แม้จะดูเรียบง่ายแต่ทรงพลังอย่างยิ่ง มันช่วยชำระล้างเยียวยาปรับสมดุล และปกป้อง และที่สำคัญที่สุดคือ มันเชื่อมโยงคุณกลับไปยังแก่นแท้ของตนเอง และการไหลเวียนตามธรรมชาติของชีวิต แต่เพื่อให้ผลของพิธีกรรมนี้คงอยู่ และขยายผลได้จริง สิ่งสำคัญคือการหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดบางอย่างที่หลายคนมักทำไปโดยไม่รู้ตัว และในส่วนถัดไป เราจะพูดถึงข้อผิดพลาดอันตรายเหล่านี้ คุณเพิ่งได้เรียนรู้พิธีกรรมโบราณที่เต็มไปด้วยความหมาย ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงสั่นสะเทือนของคุณ และเปิดเส้นทางใหม่ในชีวิตของคุณได้จริง แต่ตอนนี้ถึงเวลาสำคัญไม่แพ้กัน การรู้ว่าควรหลีกเลี่ยงว่าอะไร เพราะแม้แต่พิธีกรรมที่ทรงพลังที่สุด ก็อาจสูญเสียพลังได้ หากพฤติกรรมบางอย่างยังคงอยู่ในชีวิตประจำวันของคุณ ข้อผิดพลาดเหล่านี้เปรียบเสมือนรอยรั่วที่มองไม่เห็น คุณอาจสร้างกำแพงพลังงานรอบตัวอย่างแน่นหนา แต่ถ้าไม่ระวัง ช่องโหว่เล็กๆเหล่านี้ พลังงานก็จะเริ่มรั่วไหลออก และบ่อยครั้งสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นอย่างเงียบๆ ทุกวันข้าคลุมกระจกนี้ด้วยแสงสว่าง พลังงานของข้าเป็นของข้า ไม่มีสิ่งใดสะท้อนกลับมาโดยไม่ได้รับอนุญาตจากข้า สอง ปิดฝาชักโครกก่อนนอนทุกคืน ใช่เป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ส่งพลังมาก โถสุขภัณฑ์เป็นสัญลักษณ์และช่องทางพลังงานของการขับทิ้งมัน แทนสิ่งที่เราไม่ต้องการอีกแล้ว สิ่งที่ต้องถูกปล่อยและระบายออกไปหากฝาชักโครกถูกเปิดไว้ ตอนกลางคืนโดยเฉพาะในช่วงดึก ช่องทางนี้ยังคงทำงานอยู่ เหมือนเป็นท่อพลัง ล่องหน และยิ่งไปกว่านั้นห้องน้ำมาเกี่ยวข้องกับธาตุน้ำ พลังชีที่แน่นไหวต่อการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ ฝาชักโครกที่เปิดอยู่ สามารถดูดพลังงานของสภาพแวดล้อม และส่งผลถึงสนามพลังงานส่วนตัวของคุณ ในขณะนอนหลับได้ สร้างนิสัยสัตว์ทุกคืนก่อนนอน เดินไปที่ห้องน้ำ ปิดฝาชักโครกอย่างมีสติ แล้วกล่าวว่าข้าปิดช่องทางนี้ ข้าปกป้องบ้านของข้า พลังงานของข้าจะอยู่กับข้า การกระทำเล็กๆ การปกป้องอันยิ่งใหญ่ สาม แขวนถุงผ้าเล็กที่ใส่เกลือกับโรสแมรี่ไว้ที่ฝักบัวของคุณ คุณยังจำพลังของเกลือและโรสแมรี่ที่เราใช้ในพิธีกรรมได้ใช่ไหม คุณสามารถใช้มันเป็นเครื่องรางธรรมชาติถาวร ในห้องน้ำได้เช่นกัน ทำดังนี้ หาถุงผ้าขนาดเล็กสีขาวหรือสีธรรมชาติ อาจใช้ผ้าฝ้ายหรือผ้าลินินก็ได้ ใส่ไว้ในถุง เกลือมาลายาหนึ่งช้อนโต๊ะ หรือเกลือทะเล ใบรสเมรี่แห้งหนึ่งหยิบมือ ปิดปากถุงด้วยเชือกธรรมชาติ แล้วก็แขวนถุงเล็กๆไว้ ใกล้ฝักบัว ไม่จำเป็นต้องให้เปียกโดยตรง เพียงแค่การมีอยู่ของมันก็ทำหน้าที่เป็นสนามพลังงานในการชำระล้าง และกรองพลังงานได้แล้ว สำคัญให้เปลี่ยนตรงนี้ทุกๆเจ็ดวัน โดยเฉพาะในวันจันทร์หรือวันศุกร์ ซึ่งเป็นวันที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูทางจิตวิญญาณ ในหลายแนวทางของพุทธศาสนา และศาสตร์ลี้ลับอื่นๆ ก่อนจะแขวนถุงใหม่ให้นำมันมาถือไว้ในมือหลับตาแล้วกล่าวว่า การอาบน้ำนี้คือแสงสว่าง สถานที่นี้คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ พลังงานหนักหน่วงทั้งหมดจะถูกชำระล้างที่นี่ สี่ กล่าวคำอธิษฐานหรือถ้อยคำยืนยันก่อนนอน ใช่แล้วก่อนที่คุณจะล้มตัวลงนอน อย่าหยิบมือถือขึ้นมาทันที อย่านำเอาความคิดข่าวสารหรือความกังวลของทั้งวันขึ้นเตียงไปด้วย จงนอนด้วยเจตนาด้วยการนำพาจิตใจ ด้วยการมีตัวตนอยู่กับปัจจุบัน คุณสามารถสร้างบทอธิษฐานส่วนตัวเล็กๆได้ หรือกล่าวถ้อยคำยืนยันในใจ เช่น ร่างกายข้าพเจ้าพักผ่อนอย่างสงบ พลังงานของข้าพเจ้าฟื้นฟูด้วยแสงสว่าง ไม่มีสิ่งใดรบกวนความสุขสงบของข้าพเจ้า การกระทำเรียบง่ายนี้ช่วยโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณ ให้เข้าสู่สภาวะสมดุล มันเป็นการเปิดใช้งาน ผู้คุ้มครองทางพลังงานในยามค่ำคืน ราวกับคุณได้เรียกผู้พิทักษ์ทางจิตวิญญาณ มาเฝ้าระวังการหลับไหลของคุณ ห้า หายใจอย่างมีสติก่อนอาบน้ำตอนเช้า เมื่อตื่นนอนก่อนจะรีบวิ่งเข้าห้องน้ำ อันดับแรกคือหายใจ ใช่แล้วแค่หายใจนั่งลงเป็นเวลา สามสิบ วินาที หลับตาสูดลมหายใจเข้าทางจมูกอย่างลึก รู้สึกถึงลมที่เติมเต็มหน้าท้อง และเมื่อคุณหายใจออกทางปากจินตนาการว่าแสงทองกำลังเติมเต็มร่างกายของคุณทั้งหมด การหายใจนี้ช่วยยึดโยงพลังงานของคุณไว้กับปัจจุบัน และเตรียมสนามพลังงานของคุณสำหรับพิธีกรรมที่กำลังจะมาถึง มันเปรียบเสมือนเสียงระฆังภายใน ที่ปลุกจิตสำนึกรับวันใหม่ ท่าทางทั้งห้านี้ เมื่อคุณฝึกฝนเป็นประจำ จะช่วยเห็นการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่คุณได้เริ่มต้นไว้ และยิ่งไปกว่านั้น มันจะเปลี่ยนพื้นที่ของคุณให้กลายเป็นวิหารแห่งพลังงานจริงๆ ที่พลังของคุณไม่ได้เพียงแค่ได้รับการปกป้อง แต่ยังแผ่ขยายสูงขึ้น และดึงดูดทุกสิ่งที่สอดคล้องกับแสงสว่าง ความเป็นอยู่ที่ดีและความมั่งคั่ง วันนี้คุณได้เข้าถึงความรู้ที่แทบไม่มีใครรู้ ความรู้โบราณที่ถ่ายทอดจากอาจารย์สุสิทธิ์จากวัดสุวัตที่สอนให้เราเห็นสิ่งที่มองไม่เห็น สัมผัสสิ่งที่อยู่เหนือประสาทสัมผัส และดูแลพลังงานของเราด้วยความเคารพในสิ่งที่มันเป็น คุณได้ค้นพบว่าการอาบน้ำระหว่างเวลา สองนาฬิกาถึง ห้านาฬิกา ไม่เพียงทำให้พลังงานของคุณเสียสมดุล แต่ยังเปิดประตูสู่รูปแบบของความขาดแคลน ความเศร้าและการติดขัด คุณตระหนักว่าร่างกายของคุณไม่ใช่แค่เนื้อหนังและกระดูก แต่มันคือวิหารพลัง และทุกสิ่งที่คุณทำกับมัน แม้แต่เวลาที่คุณอาบน้ำก็ส่งผลโดยตรงต่อจิตใจ และแม้แต่ความเป็นจริงทางวัตถุของคุณ คุณได้เรียนรู้พิธีกรรมอันทรงพลัง พิธีอาบน้ำแห่งสติ การอาบน้ำที่แท้จริงคือการพบตัวตนดั้งเดิมของคุณอีกครั้ง การกระทำที่เป็นแสนเป็นการเกิดใหม่ทีละขั้นตอน คุณได้รู้จักองค์ประกอบธรรมชาติที่ชำระสนามพลังงานละเอียด ถ้อยคำที่ตั้งเจตนา และท่าทางที่ช่วยผนึกพลังของคุณให้เป็นประกายเหมือนประภาคาร แต่คุณไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้น คุณรู้แล้วว่าต้องหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดใดบ้างเพื่อคงไว้ ซึ่งการปกป้องพลังงานนี้ ไม่อาบน้ำเย็นหลังจากอารมณ์รุนแรง ไม่ใช้น้ำนิ่ง ไม่อาบน้ำในความมืดสนิทของกลางดึก ไม่ทำพิธีกรรมด้วยความเคยชิน ไม่กลับไปสู่นิสัยเก่าที่เปิดช่องพลังงาน และมากไปกว่านั้นคุณได้เรียนรู้ท่าทางก่อนนอนที่เรียบง่ายแต่ศักดิ์สิทธิ์ที่เปลี่ยนบ้านของคุณให้กลายเป็นสนามแสง การดูแลกระจกติดฝาชักโครก แขวนถุงป้องกันพลังงานในห้องน้ำ สวดภาวนาก่อนนอน และหายใจก่อนเริ่มวันใหม่ ทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งของจิตใต้สำนึกใหม่ วัฏจักรใหม่ คุณไม่ได้แค่เรียนรู้พิธีกรรม คุณกำลังเรียนรู้วิธีใช้ชีวิตด้วยความใส่ใจ การมีตัวตนด้วยเป้าหมาย และจากนี้ไปทุกครั้งที่คุณอาบน้ำ คุณจะรู้ว่าคุณไม่ได้แค่ล้างร่างกาย แต่คุณกำลังล้างรูปแบบเก่าปลดปล่อยน้ำหนัก และเตรียมตัวต้อนรับชีวิตด้วยความเบา และชัดเจนยิ่งขึ้น การเดินทางนี้ไม่ได้สิ้นสุดที่นี่ ที่จริงแล้วมันเพิ่งจะเริ่มต้น เพราะพลังงานคือสิ่งมีชีวิต มันเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวและฟื้นคืนอยู่เสมอ และทุกวันใหม่คือโอกาสที่จะยืนยัน พันธสัญญาของคุณกับแสงสว่างการป้องกัน และความอุดมสมบูรณ์ ดังนั้นหากคุณรู้สึกว่ามีบางอย่างในตัวคุณเริ่มเปลี่ยนไป หากคุณสัมผัสถึงความสงบแบบใหม่ ความอุ่นเบาในใจ หรือแม้กระทั่งโล่งใจที่เงียบนั้น นั่นคือสัญญาณว่าพลังงานของคุณกำลังตอบสนองว่าคุณพร้อมสำหรับกาลเวลาใหม่ แต่ก่อนจะจบเราอยากชวนคุณยืนยันวัฏจักรใหม่ นี่ตรงนี้และเดี๋ยวนี้เขียนในความคิดเห็นว่า ข้าดูแลพลังงานของข้าและเปิดเส้นทางแห่งความมั่งคั่ง ถ้อยคำนี้คือการผนึกขั้นสุดท้าย คือเสียงสะท้อนทางจิตวิญญาณ คือรหัสพลังงานที่ประกาศกับจักรวาลว่า ข้าได้ตื่นแล้ว ข้าปกป้องตัวเอง ข้ายอมให้สิ่งที่ดีที่สุดไหลเข้ามา และหากความดีนี้สัมผัสหัวใจของคุณ หากความรู้สึกนี้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณรู้สึก แบ่งปันวิดีโอนี้ให้กับใครสักคนที่คุณรัก คนที่อาจกำลังรู้สึกหลงทางเหนื่อยล้า หรือสิ้นหวัง บางครั้งสิ่งที่คนหนึ่งต้องการมีแค่แสงสว่างเล็กน้อย และคุณอาจเป็นช่องทางนั้น จำไว้นะ เมื่อเราดูแลพลังงานของตัวเอง เราไม่ได้เปลี่ยนแค่ชีวิตของเรา เรากำลังเปลี่ยนโลกทั้งใบ ที่อยู่รอบตัวเรา ขอบคุณอย่างลึกซึ้งที่อยู่ตรงนี้อนุญาตให้ตัวเองได้มีช่วงเวลาแห่งการเชื่อมต่อ การรับฟังและการเปลี่ยนแปลง ขอให้คุณถูก ห้อมล้อมด้วยแสงที่อ่อนโยน ปกป้องและมั่งคั่ง ขอให้วันของคุณเต็มไปด้วยความเบา ขอให้การพักผ่อนของคุณศักดิ์สิทธิ์ ขอให้จิตวิญญาณของคุณระลึกเสมอถึงทางกลับสู่ความสงบ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ